โอเคนะคะ พร้อมมาก กินขนมไหมโบ โบ โบชานม เดี๋ยวไปกินขนมตรงนู้นกัน น่ารักจังเลยอะ หมาน่ารักมากเลย มีหมาเป็นเพื่อนดีกว่ามีเพื่อนหมาหมาเอ้ยไม่ใช่ทุกคนค่ะมาบริการเสิร์ฟถึงที่แล้วที่ดินเงินผ่อนราคาถูกๆอยู่ในชุมชนพร้อมมาสร้างบ้านได้เลยผ่อนเพียงเดือนละ สี่พัน บาทเท่านั้นเองฟรีดอกเบี้ยฟรีค่าโอนผ่อนนานถึงสามสิบหกงวดว้าวรีบๆมาจองกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง madamoh channel ตรงนี้มีแต่ที่ดินราคาถูกๆและเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของทุกแปลงเลยนะคะซึ่งช่องนี้นะคะไม่มีการบวกราคาหรือว่า turn ราคาแม้แต่บาทเดียวเลยค่ะวันนี้นะคะทุกคนค่ะโอจะพามาชมที่ดินเงินผ่อนราคาถูกเวอร์มากๆเลยนะรีบๆมาจับจองนะดูคลิปนี้จนจบท่านจะได้เป็นเจ้าของที่ดินทั้งสองแปลงนี้อย่างแน่นอนที่ดินสองแปลงนี้นะคะพิกัดอยู่ที่ตำบลหนองราชวัตรค่ะอำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรีอยู่ในชุมชนนะคะการเดินทางเข้าออกสะดวกสบายมากๆเลยไฟฟ้าเข้าถึงแล้วประปาเข้าถึงแล้วนะคะพร้อมที่จะมาลงสิ่งปลูกสร้างหรือว่าสร้างบ้านพักอาศัยตรงนี้ได้เลยนะคะสิ่งสำคัญคือมีเพื่อนบ้านที่น่ารักมากๆเลยอยู่ทางซ้ายและอยู่ทางขวานะคะบอกได้คำเดียวว่าเป็นเพื่อนบ้านที่นิสัยแบบโอเคมากๆเลยตั้งแต่เดินเข้ามารีวิวมีการเดินมาพูดคุยนะคะแล้วก็ให้ข้อมูลว่าที่ดินตรงนั้นตรงนี้เป็นอะไรยังไงนั่นเองนะคะที่ดินทั้งสองแปลงที่โอพาชมในวันนี้คือเนื้อที่หนึ่งร้อยตารางวาทุกคนหนึ่งร้อยตารางวานะคะวันนี้ถ้าสนใจวางเงินดาวนะคะแปลงที่หนึ่งนะคะวางเงินดาว สามหมื่น บาทส่วนแปลงที่สองวางเงินดาวแค่ สองหมื่น บาทนะคะทั้งสองแปลงผ่อนนะคะราคาเดือนละ สี่พัน บาทเท่านั้นเองนะคะราคานี้นะคะ สี่พัน บาทให้ผ่อนได้นานสูงสุดสามปีหรือว่าสามสิบหกงวดนั่นเองนะคะทุกคนสามสิบหกงวดถือว่าสามปีนี้นานมากๆเลยนะฟรีดอกเบี้ยฟรีค่าโอนฟรีภาษีทุกอย่างฟรีหมดเลยและน้ำไฟเข้าถึงแล้วทุกคนขาเงิน สี่พัน บาทเนี่ยเราเก็บสะสมไปเรื่อยๆนะคะแค่สามปีเท่านั้นเราเป็นเจ้าของที่ดินเนื้อที่หนึ่งร้อยตารางวาถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะคะแปลงที่หนึ่งติดถนนถึงสามด้านเลยนะทุกคนส่วนแปลงที่สองเนี่ยติดถนนด้านสองด้านนะคะก็คือด้านหน้าและด้านหลังรูปแปลงสวยมากๆเลยหน้ากว้างติดถนนด้านหน้านะคะหรือว่าด้านหลังเนี่ยประมาณสิบห้าเมตรความลึกนะคะจากถนนด้านนี้ไปถึงด้านนู้นประมาณนะคะ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เมตรรวมแล้วจะได้เนื้อที่ หนึ่งร้อย ตารางวาเนื้อที่หนึ่งร้อยตารางวาเยอะมากๆเลยนะทุกคนค่ะถ้าเราคิดว่าตรงเนี้ย เนื้อที่ร้อยตารางวามันน้อยไปมีอยู่สองแปลงก็จองสองแปลงเลยสิถูกไหม จองสองแปลงก็จ่ายแค่เดือนละ แปดพัน บาทเองนะคะ แปดพัน บาทเองสำหรับคนที่พอมีเงินนะคะเงินเดือนเยอะๆก็สามารถที่ผ่อนได้แบบสบายๆเลยนะที่ดินตรงนี้นะคะเป็นที่ดินที่เราสามารถขับรถวนได้นะคะมีซอยเข้าออกได้หลายซอยมากๆเลยไฟฟ้าอยู่หน้าแปลงของเรานะคะแล้วก็ประปาก็อยู่หน้าแปลงฝั่งนู้นเรียบร้อยแล้วนะคะคือถนนเนี่ยเข้าออกสะดวกสบายมากๆเลยและตรงไปตรงนี้นะคะแพลนกล้องให้ดูก่อน มีเพื่อนบ้านอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะที่ดินทั้งสองแปลงเลยทุกคนวางเงินดาววันนี้พร้อมเข้าทำประโยชน์ได้เลยนะไม่ต้องรอว่าผ่อนหมดถึงสามปีหรือสี่ปีเลยนะคะไม่ใช่สี่ปีแค่สามปีหรือสามสิบหกงวดแปลงที่หนึ่งเป็นแปลงที่สวยมากๆเลยนะคะติดถนนถึงสามด้านนะคะด้านหน้าติดร่องน้ำสาธารณประโยชน์ถ้าเกิดว่าเราจะถมดินทับเพื่อจะทำการค้าหรืออะไรเนี่ยเราวางท่อเราก็สามารถใช้ประโยชน์ได้อีกที่งอกนะคะประมาณด้านหน้าก็เกือบเกือบหนึ่งร้อยตารางวาเลยนะก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะคะถ้าเราสนใจนะคะเราก็รีบมาจับมาจองไว้เลยแล้วก็ค่อยๆผ่อนไปในระหว่างนี้บางคนอยากจะแบบว่าทำเป็นที่พักตากอากาศที่พักอาศัยก็รีบเข้ามาดูได้เลยที่ดินแปลงนี้ถือว่าเป็นที่ดินที่อยู่ในชุมชนนะห่างจากถนนลาดยางนะคะประมาณ สองจุดหก กิโลเมตรนะคะแต่ว่าระหว่างทางที่เราขับรถเข้าซอยมาเนี่ยมันก็มีทั้งถนนคอนกรีตถนนลาดยางนะคะแล้วก็ถนนลูกรังผสมผสานกันไปนะคะแต่ทั้งหมดเนี่ยคือผ่านถนนเข้าออกเป็นสาธารณะทั้งหมดเลยนะคะถือว่าการเดินทางสะดวกสบายมากๆเลยนะคะตรงนี้คือตำบลหนองราชวัฒน์อำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะตัวอำเภอเนี่ยห่างจากที่ดินของเราประมาณเจ็ดกิโลเมตรนะคะ เจ็ดถึงแปด กิโลเมตรนะคะนั่นแปลว่า เจ็ดถึงแปด กิโลเนี่ยมีทุกอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นตลาดโรงพยาบาลนะคะธนาคารนะคะหรือว่าสถานีตำรวจทุกอย่างนะคะแต่ก็ สถานีอนามัยเนี่ยอยู่ใกล้ๆนะโรงเรียนวัดเนี่ยอยู่ใกล้ๆอยู่แล้วเพราะว่าตรงนี้เป็นชุมชนนี่คือที่ดินทั้งหมดเลยทุกคนดูสิ อ่ะเดี๋ยวจะพาไปชมลักษณะของที่ดินทั้งหมดตรงนี้ดีกว่าว่าเป็นยังไงทุกคนพร้อมกันไหมคะที่ดินเงินผ่อนราคาถูกๆแบบนี้รีบๆมาดูกันค่ะตามมา ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะอุพร้อมจะพาชมที่ดินทั้งสองแปลงเรียบร้อยแล้วนะคะ ผ่อนนานฟรีดอกเบี้ยผ่อนกับเจ้าของโดยตรงได้เลยตรงนี้อยู่ในชุมชนนะมีเพื่อนบ้านซ้ายขวาหน้าหลังเลยนะคะนี่ ถนนที่โอเดินอยู่ตรงนี้เป็นถนนสาธารณะนะคะกว้างน่าจะประมาณนะคะ ห้าถึงหก เมตรนะคะนี่ จากตรงเสานี้นะคะมาถึงตรงประมาณ นี้นะคะนี่อ่าไม้ไผ่ที่ปักอยู่นะคะ เป็นเอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงค่ะใครที่ซื้อตอนนี้มีเพียงสองแปลงเท่านั้นมีคนต้อนรับโอแล้วนะคะหนึ่ง ซื้อตอนนี้ไม่ผิดหวังค่ะมีเพียงสองแปลงเท่านั้นนะคะซึ่งก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ตอนนี้โอยืนอยู่คือแปลงด้านในนะทุกคนแปลงด้านใน มีสองแปลงเนี่ยเนื้อที่เท่ากันเลย ต่างกันแค่ราคา หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ แปลงหน้าสุดเลยคือติดถนนสามด้าน มีด้านนี้แล้วก็ด้านที่ตรงที่มีบ้านนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ แปลงนี้ก็หนึ่งร้อยตารางวา วางเงินดาววันนี้ สามหมื่น บาทนะคะ ผ่อนแบบสบายๆเลยเดือนละ สี่พัน บาท ให้เวลาผ่อนนานถึง สาม ปี ไม่มีดอกเบี้ยนะ ฟรีดอกเบี้ย ผ่อนหมดคือโอนได้เลยนะคะ โฉนดคุดแดง แปลงที่สองคืออยู่ตรงนี้นะคะ แปลงนี้เนื้อที่หนึ่งร้อยตารางวาเช่นกันนะคะ แปลงนี้วางเงินดาวแค่ สองหมื่น บาทนะคะ ต่างกันแค่หมื่นเดียว ผ่อนเท่ากันเลยนะคะ สี่พัน บาท ถนนตรงนี้เป็นถนนสาธารณประโยชน์ ยาวตรงไปด้านในนะคะ มีเพื่อนบ้านอีกเยอะมากๆเลยนะคะนี่ ตอนนี้มีเพื่อนบ้านนะคะ ข้างๆกำลังสร้างบ้านอยู่พอดีเลย เสียงก็จะดังนะคะ ปงเปงปงเปงชงเชงชงเชงกันอยู่นะคะนี่ น้ำประปาอยู่หน้าบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ต่อน้ำรอไว้แล้ว อ่าหมาก็จะเห่าๆนิดนึงนะ ไม่แปลกค่ะ คนสวยเดินมาหมาก็จะเห่าประมาณ ไป โบ น้ำชา ทีนี้แหละ นี่คือวิธีเข้าหานะคะ เจ้าถิ่น คือเราต้องอยู่นิ่งๆ เงียบๆนะคะ ทำแบบว่าเรายอมเขาก่อน เมื่อใดที่เรายอมเขานะคะ เขาถือว่าเขาชนะเราแล้ว เขาก็จะเป็นมิตรกับเราแบบนี้นะคะ เวลาที่จะเข้าพื้นที่ไหนก็ตามนะคะ โอจะยอมทุกคน แล้วก็โอจะเป็นผู้ให้นะคะ สุดท้ายท้ายสุดเราก็จะเป็นมิตรกันนะคะ มา มาเป็นเพื่อนกัน ตามมาเร็ว มาทางนี้มา อ่า นี่แหละค่ะ โอเป็นมิตรได้กับทุกคนนะคะ แม้กระทั่งหมานะคะ อ่า ตอนนี้นะคะ ก็เพื่อนบ้านนะคะ ฝั่งตรงข้ามก็กำลังสร้างบ้านกันอยู่ ตรงนี้เป็นชุมชนนะ มีเพื่อนบ้านอยู่ มีน้ำมีไฟพร้อมนะคะ แปลงแรกแปลงที่หนึ่งนะคะ ติดถนนแบบนี้เลย นี่คือถนนหลวงที่สุพรรณบุรีตรงนี้นะคะ คือเป็นที่ที่ถนนเป็นใยแมงมุม เข้าออกได้ทุกซอย ไม่มีซอยตันเลยนะคะ แปลงที่หนึ่งด้านหน้านะคะ จะมีร่องน้ำติดอยู่แบบนี้ ถ้าเรานะคะ จะถมทับได้นะ แต่ว่าวางท่อให้น้ำไหลผ่านได้สะดวก ตรงนี้เราก็จะได้พื้นที่นะคะ เกินอีกจำนวนมากเลยนะคะ แปลงแรกก็คือแน่นอนแหละ ค้าขายได้อยู่แล้วนะคะนี่ ทั้งสองแปลงสวยมากๆเลยนะ ที่นี่คือตำบลหนองราชวัฒน์นะคะ อำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะนี่ หนึ่งร้อยตารางวาเท่ากันเลยนะ ทุกคนค่ะ ตรงนี้สถานที่ใกล้เคียงมีอะไรบ้างนะคะ ห่างจากถนนลาดยางนะคะ เข้ามาถึงหน้าที่เลยคือ สองจุดสี่ กิโลเมตรนะคะ หรือว่าเราจะมาจากนะคะ ถนนหมายเลข สามศูนย์หนึ่งห้า ก็จะห่างกัน สามจุดเจ็ด กิโลเมตร ห่างจากถนนหมายเลข ห้าศูนย์หนึ่งห้า นะคะ สี่จุดเก้า กิโลเมตรนะคะนี่ จากตรงนี้เราจะไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลตลาดหนองหญ้าไซนะ จะห่างกันประมาณ เจ็ด กิโลเองนะคะ ตรงตลาดหรือว่าตัวอำเภอหนองหญ้าไซเนี่ยคือมีทุกอย่างนะคะ มีธนาคารนะคะ มีตลาดสด แล้วก็มีห้างสรรพสินค้านะคะ อย่างเช่นซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ หรือว่าจะเป็นพวกอ่าโลตัสนะคะ อยู่ใกล้ๆนี่ มีเพื่อนบ้านอยู่ตรงนี้นะคะ เพื่อนบ้านก็อ่าปลูกนะคะ ผักสวนครัวน่าจะขายนะว่าเพราะมีโรงเรือนด้วยนะคะนี่คือบรรยากาศฝั่งตรงข้ามนะโอให้ทุกคนดูก่อนนะที่ดินทั้งหมดตรงนี้มีอยู่สองแปลงแปลงที่หนึ่งก็คือติดถนนนี่คือถนนด้านหน้าเลยนะและถนนที่โอเดินมาคือถนนอีกด้านหนึ่งสาธารณะเหมือนกันตรงนี้ก็อีกด้านหนึ่งนะคะเราเลือกเข้าได้นะคะ ตามความชอบตามความสะดวกของเราเลยนะคะด้านในตรงไปตรงนี้จะมีเพื่อนบ้านอยู่หนึ่งหลังเห็นไหม ก็มีเพื่อนบ้านอาศัยอยู่นะคะแล้วก็ไฟฟ้าก็อยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้เราสามารถขอไฟใช้ได้เลยน้ำประปาก็อยู่ด้านหน้าฝั่งนู้นที่โอพาดูไปแล้วเห็นไหมคะ อ่ะที่ดินราคาถูกๆนะคะบรรยากาศดีๆอยู่ในชุมชนนะคะผ่อนได้ผ่อนนานฟรีดอกเบี้ยมาเสิร์ฟถึงที่แล้วอย่ารอช้านะคะเจ้าของให้ผ่อนได้นานสูงสุดเลยนะคะสามสิบหกงวดหรือว่าสามปีนั่นเองจริงๆแล้วที่ดินตรงนี้ไม่ต้องถมไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะเราสามารถที่สร้างบ้านนะคะสิ่งปลูกสร้างได้เลยหรือจะซื้อเก็บไว้ทิ้งๆไว้ก่อนนะคะอนาคตข้างหน้าค่อยมาสร้างก็ได้นะคะอ่ะ สรุปของสรุปให้เลยนะที่ดินทั้งสองแปลงตรงนี้นะคะหน้ากว้าง ติดถนนนะคะประมาณยี่สิบเมตรและส่วนความลึกนะคะจากถนนนี้ไปถึงถนนนู้นนะคะ ประมาณนะคะ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เมตรสำหรับแปลงที่หนึ่งนะส่วนแปลงที่สองนะคะทุกคนแปลงที่สองเนี่ยจะหน้ากว้างติดถนนนะคะสิบห้าเมตรก็คือถนนด้านนี้ก็ได้ หรือด้านนู้นก็ได้นะคะความลึกก็คือสิบห้าเมตรนะคะนี่ เข้าออกได้ทั้งสองซอยนะและพื้นที่บริเวณนะคะตรงนี้ สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณสามสิบเมตรนะคะตรงนี้สามารถสร้างบ้านพักตากอากาศนะคะหรือจะทำเป็นโคกหนองนาเล็กๆปลูกป่าบ้านสวนนะคะที่พักอาศัยประจำก็เหมาะนะคะหรือจะทำเป็น พื้นที่สวนเกษตรนะคะตามอัตภาพเนื้อที่ร้อยตารางวาก็ถือว่า เยอะมากๆแล้วนะคะฝั่งตรงข้ามตรงนี้นะคะเริ่มมาปลูกทุลงทุเรียนนะคะผักสวนครัวแล้วนะคะนี่เห็นไหม นี่คือเพื่อนบ้านนะโอ้ให้ดูบรรยากาศรวมๆส่วนที่ดินของเราอยู่ตรงนี้นะคะฝนเพิ่งหยุดไปนะน้ำก็จะขังๆนิดนึงทุกคนไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องตกใจนะถ้าเราอยากคิดว่าอยากจะสูงกว่าเพื่อนบ้านก็ถมดินเพิ่มแค่นั้นเองนะคะนี่ ไฟฟ้าอยู่หน้าแปลงเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ทั้งสองแปลงเนื้อที่เท่ากันนะคะ ตรงนี้นะคะในราคา วางดาว สามหมื่น บาทแปลงแรกนะคะแล้วก็ผ่อนเดือนละ สี่พัน บาทส่วนแปลงที่สองก็คือวางดาว สองหมื่น บาทนะคะผ่อนเดือนละ สี่พัน บาทเท่ากันเลยนะคะทั้งสองแปลงรวมค่าโอนรวมภาษีให้ฟรีค่าโอนภาษีให้นะคะพูดง่ายๆจ่ายแค่ราคาเดียวจบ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 เลยนะคะจบทุกเรื่องเลยอ่ะ โอเคค่ะการพาชมที่ดินแล้วก็บรรยากาศรอบๆก็น่าจะประมาณนี้เลยสนใจรีบมาดูรีบมาจับจองกันนะที่ดินราคาถูกๆนานๆจะเข้ามาสักแปลงสองแปลงลาไปก่อนนะจ๊ะทุกคนบ๊ายบาย มีหมาเป็นเพื่อนดีกว่ามีเพื่อนหมาหมาเอ้ยไม่ใช่
ที่ดิน
ตรงนี้นะคะเงินผ่อนให้ผ่อนได้นานถึงสามปีเลยแล้วก็ฟรีดอกเบี้ยฟรีค่าโอนฟรีทุกฟรีเลยนะคะเพราะฉะนั้นต้องรีบเท่านั้นถึงจะได้มาเป็นเจ้าของนะคะหรือว่าสนใจนะคะสามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยสำหรับการพาชมในวันนี้ก็ประมาณตามนี้เลยนะคะลาไปก่อนค่ะ